องค์กรใดที่เกิดใหม่หลังการปฏิรูประบบราชการแผ่นดินนะคะ ปีสองห้าสี่ห้าอันนี้ไฮไลท์สีแดงไว้ ออกค่อนข้างบ่อย เออและเป็นข้อสอบเก็บแต้ม หมายความว่าถ้าโจทย์ออกมันถ้าแกจำได้ว่าอันเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างแกจะสามารถทำข้อสอบนี้ได้ เออพี่ลืมอธิบายเรื่องข้อสอบเก็บแต้ม ข้อสอบเก็บแต้มอะมันคือข้อสอบที่ว่าเหมือนแบบ เอ่อถ้าใครเป็นสายจำหมายถึงว่าฉันเซียนเรื่องของการจำมากการท่องจำชอบการท่องจำมากอะไรเงี้ยเออมันเรียกว่าเป็นข้อสอบเก็บแต้มสำหรับพี่เพราะว่าถ้าแกจำได้คือมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยไงเข้าใจปะเออมันไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าโจทย์มันถามอะไรเราแต่เพียงแค่ว่าเราอะจำแล้วเราเราจำได้ปุ๊บเราจะสามารถตอบข้อนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเออพี่จะเรียกพี่จะเรียกข้อสอบประเภทนี้ว่าข้อสอบเก็บแต้มนะฮะดังนั้นอันเนี้ยคือข้อสอบเก็บแต้ม หมายความว่าถ้าแกจำได้ว่าองค์กรอะไรก็ตามที่มันเกิดหลังปฏิรูประบบราชการแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างแกสามารถตอบข้อนี้ได้อะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันประกอบไปด้วยองค์กรอะไรบ้างนะ โดยที่พี่ขออนุญาตเล่าตั้งแต่ต้นว่าการปฏิรูประบบราชการเนี่ยเวลาพูดถึงคำว่าปฏิรูประบบราชการสิ่งที่มันจะต้องปึ้งเข้ามาในหัวแกเลยหมายถึงว่า ผุดเข้ามาเออแบบ องค์ลงภาพที่จะต้องนึกถึงคือสองเหตุการณ์ด้วยกันเพราะว่าเรามีการปฏิรูประบบราชการสองรอบสองสองสองครั้งให้แกนึกถึงสองช่วงนะคือช่วงแรกคือ รห้า ช่วงรห้า กับอีกช่วงหนึ่งคือสองห้าสี่ห้าเนี่ยมีแค่นี้เอง มีอยู่สองช่วงถัดมาเพื่อให้เรา อธิบายมันได้ดีมากยิ่งขึ้นและเห็นภาพมันมากยิ่งขึ้นคือ เวลาที่เวลาที่เราบอกว่าการปฏิรูประบบราชการปีสองห้าไอไอตัวรห้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คือ ส่วนกลาง กับส่วนภูมิภาค ส่วนกลางคืออะไร คือจากแต่เดิมอะมันมีการเอ่อเมื่อก่อนอะระบบราชการมันเป็นแบบจตุสดมเวียงวังข้างนาเอ่อ มีอะไรนะ เอ่อ ประเทศเอ่อเอ๊ะแค่ชั้นหัว หัวเมืองชั้นในชั้นนอกประเทศราชอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเคยได้ยินแบบนี้ใช่ไหมเออ อะถ้าพวกแบบจตุสดมเวียงวังข้างนามันคือของส่วนกลางนะคะซึ่งเราอะเปลี่ยนจากจตุสดมเวียงวังคังนามาเป็นสิบสองกระทรวง อ่าสิบสองกระทรวง ยกเลิกจตุสดมไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสิบสองกระทรวง ถัดมาในภาคของส่วนภูมิภาคภูมิภาคเนี่ยจากแต่เดิมมันมีไอ้นี่หัวเมืองชั้นในชั้นนอกประเทศราชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นมณฑลเทศาภิบาลเทศาอะไรเทศบาลอะไรล่ะ มณฑลเทศาภิบาล อืม มีใครตอบได้บ้างว่ามณฑลเทศาภิบาลอะ เปรียบเป็นปัจจุบันคืออะไร อันนี้ถาม advance ไปอีกนะ ถามแบบโคตรจะโคตรจะลึกอะ มีใครตอบได้ มณฑลเทศาภิบาลถ้าเทียบว่าอันเนี้ยคืออะไรในปัจจุบันอะ เก่งมาก รส เยี่ยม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 เอ้ยยังจำได้อยู่เว้ยถูกต้อง เป็นจังหวัดในปัจจุบันนะฮะเออโน้ตเพิ่มลงไปว่าโอเคเขาคือจังหวัดนะ นี่เป็นประโยชน์ของการย้ำเตือนปะ <laughs> จำได้ อะโอเค อันนี้คือภาพที่อยากให้นึกว่าถ้าเป็นล้อห้าให้แกนึกว่ามีส่วนกลางส่วนภูมิภาคเอ่อส่วนกลางจะเป็นสิบสองกระทรวงยกเลิกจตุสดมไปว่าข้างหน้าอะส่วนภูมิภาคก็จะเป็นอ่ามณฑลเทศาภิบาลอะยกเลิกชั้นหัวเมืองชั้นในชั้นนอกประเทศราชอย่างนี้นะถัดมาในปีสองห้าสี่ห้าสองห้าสี่ห้าเกิดอะไรขึ้นคือมีหกกระทรวงเกิดขึ้น อ่า มีหกกระทรวงเกิดขึ้นซึ่งเทคนิคในการจำคือสามไม่หันอากาศสามทอทหารอย่างนี้ สามไม่หันอากาศสามทอทหารนะฮะอะสามไม่หันอากาศอย่างนี้สามไม่หันอากาศสามทอทหารตรงนี้เนาะสามไม่หันอากาศคืออะไรบ้าง กระทรวงความมั่นคง กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพลังงาน อืม สามทอทหารมีอะไรบ้าง เทคโนโลยีสารสนเทศ มีกระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงทรัพยากร อ่า เห็นไหม ตอบข้อไหนเด้ตอบข้อไหนตอบข้อหนึ่งเนาะข้อนี้ตอบข้อหนึ่งเออ นั่นแหละอ่า ย้ำเตือนอีกนิดนึงคือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศเปลี่ยนมาเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ